สวัสดีครับ เขียวใบท่อมนะ ก็ นะครับตัวนี้นะครับประกอบ นะครับรีวิวการประกอบแล้วก็ รายละเอียดนะของ Cobra System Set นะครับ ตัวนี้นี่เป็น ตระกูล Cobra นะครับ ตัวท็อปของเขานะครับ ก็ขนาดก็ พอสมควรทีเดียวนะ มี สายสลิงสะพายนะครับ แถมมาให้ด้วยขออนุญาตถอดออกก่อน สายก็มีโลโก้ อี เค Archery นะ ตัวนี้นะครับ ความเร็วนะครับอยู่ที่ สามร้อย ฟุตต่อวินาทีนะครับ มีลูกแถมให้ สาม ลูกนะครับ เป็นลูก สาม ปีกนะ แล้วก็ใช้ลูก สอง ปีกก็ได้นะครับ มีการทดสอบนะครับในเว็บ ของอเมริกามาเหมือนกันนะครับ ว่าความแม่นยำพอกัน นะครับ เท่ากันเลยแหละนะครับ ก็ ลูกตัวนี้นะครับ อี เค Archery Cobra System Set นะครับ สิบห้าจุดห้า นิ้วนะครับ ส่วนลูก สองปีกเนี่ยจะเป็นลูก ขนาด สิบห้า นิ้ว นะ เวลาใส่ลูกนะครับ หันด้านที่ สีไม่เหมือนนะครับ ลงนะ หันด้านที่สีไม่เหมือนลงนะครับ ตัวนี้เนี่ย การขึ้นสายนะครับ ก็คือใช้การปลดล็อกตรงนี้ นะครับ แล้วก็ง้าง อย่างนี้นะครับ ง้างไปให้สุดอย่างนี้นะครับ ก็ดันกลับมานะครับ เพื่อการขึ้นสายนะครับ วันนี้ผม ไม่ได้ขึ้นนะครับ เพราะว่า นั่งอยู่ขึ้นยากนะครับ เวลาไม่ยิงนะครับ ขึ้นไม่ยิงก็ปลด safe นะครับ ดึงไกให้มันโผล่มาหน่อยนะครับ เอานิ้วเข้าไปเหนี่ยวไกนะ เหนี่ยวแล้วก็มันจะเข้าไปติดอยู่ตรงที่ตัว กันลูกนะครับ ตัว safety กันลูกตรงนั้น แล้วก็ปลดซะนะครับ จะขึ้นใหม่ก็ เหมือนเดิมนะครับ ดันกลับไปเหมือนเดิมนะครับ ไม่ยิงนะครับ ปลด safety นะครับ นิ้วเข้าไปเขี่ยไกนะครับ ให้มันลั่น นะแล้วก็ดึงตรงนี้ข้างบนเนี่ยนะฮะ เพื่อที่จะปลดออกมา ล็อกอย่างนี้นะครับ ล็อกแล้วก็ พร้อมยิงนะครับ ตัวนี้นะครับมีกล้องมาให้ด้วยนะครับ ปกติกล้องเนี่ย เขาจะเป็นสีแดงนะครับ เส้นเล็งจะเป็นสีแดงนะครับ เป็นไฟสีแดงกับไฟ สีเขียวนะครับ ตัวนี้ พิเศษหน่อยนะครับ เส้นเล็งเป็นไฟสีแดงกับไฟสีน้ำเงิน นะ ไฟแดงกับไฟน้ำเงิน ก็ พิเศษนิดนึงนะครับ หมุนปรับได้นะครับ ปรับระดับความสว่างได้ แล้วก็ปิด แล้วก็เป็น ตัวที่น่าใช้นะครับกล้องก็ชัดนะครับ ก็ปลดได้นะครับหมุนปลดออกได้นะครับพานทองพานท้ายถอดได้หมดนะครับ เดี๋ยวผมจะ ถอดให้ท่านดูนะครับตัวนี้ก็เป็น แบบ Quick Release นะครับ ดันมาอย่างนี้นะครับดึงออกได้เลยนะครับที่เก็บลูก อันนี้ก็ มีหมุนนะครับ ขออนุญาตนะ เป็นตุ่มหมุนอยู่ตรงนี้นะครับ หมุนท่านั้นไม่ค่อยถนัดอ๋อต้องใช้เหรียญ นะครับ ผมไม่มีเหรียญผมก็ไม้บรรทัดแล้วกัน หมุนออกมาได้เลยนะครับหมุนออกมาเก็บได้ ก็ ใช้งานง่ายนะครับตัวนี้ความเร็วก็สามร้อยฟุตต่อวินาทีนะครับผ่านท้ายยืดหดได้นะ ยืดนะครับสุดนะครับ หด รู้สึกจะมีห้าระดับ ก็ เวลาพาไปไหนก็ค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับเนื่องจาก การถอดการถอดประกอบอะไรต่างๆเนี่ยไม่ต้องใช้อุปกรณ์เลยนะครับใช้เหรียญ ครับเดี๋ยวผมไม่ได้ถือเหรียญมาผมก็ใช้ไม้บรรทัดเนี่ยหมุน นะครับ หมุนอย่างนี้ เอากล้องออกได้เลย ก็ ง่ายนะครับ ตัวนี้ขาทรายของเขาเนี่ยนะครับ วางอย่างนี้ฮะ แล้วก็ใช้เป็นขาตั้งได้ด้วยนะครับ วางนี้นะครับเป็นขาตั้งได้ อันนี้ก็คลิป ถอดออกได้เหมือนกันนะครับ สิ่งทุกอย่างนะครับถอดประกอบง่าย ทำมาให้เพื่อใช้งานง่ายนะตัวนี้เนี่ย System Set ขาซ้ายก็ หมุนแค่นี้ กับถอดออกมาได้เลย ครับ พานท้ายนะครับก็ถอดได้เหมือนกันนะครับ อ่าก็มีปุ่ม Quick Release อยู่นะครับอยู่ด้านผมนี่แหละ กดนะครับกดแล้วถ้ากดแล้วไม่โผล่ไปอีกด้านหนึ่งก็ ใช้ลูกของเขาก็ได้นะครับดัน ดึงออกได้เลยเหมือนกัน ครับเก็บมาได้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตัว ลิ้มนะครับ ใช้ ลูกดอกดันนะครับ อยากจับให้มันดีๆเดี๋ยวดันผิด โดนมือก็เจ็บอีก ตกคมด้วย นะฮะดันแล้วก็ดึงนะครับดึงให้มันสุดนะครับจะมีล็อกอยู่ ดึงให้สุดอย่างนี้นะครับ จะมีล็อกอยู่นะครับ ก็ ขยับ เอาสายขึ้นมาให้เหนือตัว stopper line stopper นี้ก่อนนะครับ มันจะดึงง่ายหน่อย แค่นี้นะครับ ท่านก็สามารถถอดนะครับใส่กล่อง เอาไปไหนมาไหนได้โดยสะดวกนะครับ ตัวนี้ลิ้มนะครับ เป็นอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี ขึ้นรูปมานะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะ มาตรฐานแข็งแรงนะครับ ระบุ อี เค Archery Reserve ด้านในนะครับ ด้านข้างก็เศษสามร้อยนะครับ เป็นหน้าไม้ จะว่าไซส์เล็กก็ไม่เล็กนะครับ จะว่าใหญ่ก็ไม่ใหญ่นะ ก็สำหรับการ ป้องกันตัวเนี่ยก็ถือว่าครอบคลุมนะครับ ตัวนี้ นะ แล้วก็ ทางเพจผมก็มี จำหน่ายนะครับ แต่ว่าตอนนี้ของหมดชั่วคราวนะ วันนี้ วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ พฤษภาคมนะ ที่รีวิวนะครับ ของยังหมดอยู่นะครับ ของเข้ามาชุดนี้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวก็เข้ามาชุดใหม่นะครับ น่าจะปลายปีหรือว่าถึงปีหน้าเลย ยังไม่แน่ใจ นะครับ ต้องรอทางโรงงานตอบกลับมาก่อนนะครับ ว่าที่โรงงานผลิต เสร็จอะไรกันเมื่อไหร่นะ ก็ตัวนี้นะครับ มี มีประสิทธิภาพนะครับ ค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่า สูงนะ ประสิทธิภาพเรียกได้ว่าสูงทีเดียว นะ ใช้ เป็นหน้าไม้ป้องกันตัวนะครับ เรียกว่า Tactical crossbow นะ เอ่อ อันนี้นะครับสามารถผ่อนได้ด้วยนะ ผ่อนนะครับ ตามเว็บนะครับของ Slingshot อเมริกาเนี่ยบอกว่าหมุนสองรอบนะครับ หมุนสองรอบแรงจะเหลือแค่ เก้าสิบ ปอนด์นะครับ ทำให้ขึ้นสายได้ง่าย นะครับ แล้วก็ยิงได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ก็ ก็จะเบาลงแหละนะครับ แรงปะทะก็จะน้อยลง โอเคนะครับ ผมเขียวใบท่อมนะครับ Hunting Outdoor Shop เอามาให้ชมกันนะครับสำหรับ ตัวนี้นะครับ Cobra System Set นะ ก็ ขอขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจด้วยนะครับ เดี๋ยวมีรุ่นใหม่ๆนะครับ ก็จะเอามารีวิวนะครับ เอามารีวิวนะ ท่านจะได้ติดตามกันว่าตอนนี้มีหน้าไม้รุ่นไหนบ้างนะครับ ที่นำเข้ามาในประเทศไทยนะครับ สินค้าของเรานำเข้ามาถูกต้องนะครับ ตามกฎหมายนะครับ ทุกประการนะครับ แล้วก็หน้าไม้นี่นะครับ การซื้อขายนะครับ ไม่ต้องขออนุญาตนะครับ ไม่ต้องขอปสาม ไม่ต้องขอ อนุญาตเหมือนอาวุธปืนนะครับ ท่านสามารถซื้อขายครอบครองได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ